ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า เฮ้ยอะไรเป็นอะไร หยุดฉันคนเดียว อี พี ที่ลอยคอรอคอยล็อกล็อกกลับมาแล้วค่ะวันนี้อุ้ยตายละต้องเปลี่ยนเป็นรักรักหรือเปล่าอะไรกันเดียวเออ
รักใคร
เฮ้ยใครมาก็รักคนนั้นแหละ
คนดูเขาอยากเห็นแล้ว
อ๋อเหรอโอเคนะคะวันนี้นะคะแขกรับเชิญที่เจนนี่รอคอยและทุกคนรอคอยกันอย่างมากนะคะอยากให้มาล็อกล็อกและวันนี้เขาก็มาแล้วนะคะ love love หลักๆอยู่ตรงนี้แล้วโอเคยินดีต้อนรับไบร์ทวินค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างอยู่บ้าน
ช่วงนี้วินทำไอติม
เอ้
เออช่วงนี้วินทำไอติม
ย อยากจะบอกว่าได้ชิมไอติมของน้องวินแล
เอ้้ย
ว ตอนนี้อยู่เราอยู่ว่างกันบ่อยใช่ปะมึงอยู่บ้านทำอะไรโก้
ครับ
เล่นเกมอีฝนอยู่บ้าน save มีมในอินเทอร์เน็ตไว้ด่าคน แต่มึงดูคนที่เขารวยอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่
อยู่บ้านเขาทำอะไรหาอีกหนึ่งอาชีพเสริมก็คือฝึกทำไอติม
ใช่เพราะว่าคือชอบกินอยู่แล้วครับแล้วมีเวลาแบบอยู่บ้านมากขึ้นก็เลยเอ้ยอยากลองทำเองดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็กะจะทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ด้วยออกขาย
ครับ ใช่ครับใช่ใช่ ใช่จริง
จริงทำอร่อยมากเสียดายพี่อีได้ชิมอยู่ไม่กี่รส
รถอะไรรถอะไร ยังไม่ได้กินเลยไม่ได้กินเลย
อุ้ยฉันชอบอะไรแล้วว่าตอนไหนที่ชิมอ่ะตอนไหนที่ชิมอ่ะ
จริงๆอ่ะรุ่นที่พี่เจนนี่กินยังไม่เสร็จแล้ววันนั้นก็เลยแบบ
อ่า เฮ้ย
<laughs> ยังไม่นิ่งสูตรมันยังไม่นิ่ง
อ้าวมันไม่เสร็จแล้วมาให้พี่ชิมทำไมอ่ะ
เออ ไม่ใช่ให้ทุกคน test ดูก่อนว่าเออถ้ามาทางเนี้ยมันถูกไหม
อ่า มีทุกคนจะมีโอกาสได้อุดหนุนเมื่อไหร่ไอศครีม
เร็วๆนี้ครับ
ใช้ชื่อแบรนด์ไอติมว่าอะไร
เวลาโต้
คล้ายๆชื่อแบรนด์เสื้อผ้าอ๋อ
ใช่ใช่ครับก็เลยอยากให้มันลิงลิงกัน
พี่ไบร์ทล่ะเห็นไบร์ทแล้วก็นึกถึงแมวอ่ะเห็นวินทั้งแมวไบร์ททั้งหมาวินก็คือไม่เคยได้เจ่อเลยอ่ะ
อ่าใช
เออ
เห็นนี่ละสืบกับพี่อีทพี่อีทก็พยายามบอกว่าโอ๊ยแมวไบร์ทอ่ะไม่ค่อยชอบผู้หญิงจริงเหรอ
ใช่ชอบผู้ชายชอบเล่นกับผู้ชายเรียก
เออเล่นกับผู้ชายแล้วก็จะเป็นผู้ชายทรงไบร์ทก็คือบอกแม่เคยมาว่าพอวินไปเล่นน่ะก็จะเล่นด้วยเพราะทรงคล้ายๆกัน
เราเขามีเพศสัมพันธ์กับใครอ่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นผมส่วนใหญ่ก็เป็นผมส่วนใหญ่ก็เป็นผม
เออ เดี๋ยวนี้ไปทางแมวแล้วเหรอ
ไม่ใช่
เขาจะมีความแบบเวลาเขาเขาติดสัตว์เขาจะชอบให้เราลูบมากขึ้นเขาจะแบบมานอนหงายท้องให้เราแบบเหมือนแบบเขาเหมือนเขาขั้นเนื้อขั้นตัว
อยากติดสันเลยอยากติดสันเลยอยากติดสันเลย นอนหงายท้อง นอนหงายท้องอ่ะโอเควันนี้มามาเล็กน้อยหนอเราจะเห็นไบร์ทวินส่วนใหญ่ก็ตามแบบซีรีส์อะไรนู่นนี่ไม่ค่อยได้เห็นไปออกเกมโชว์สักเท่าไหร่
ครับ
อ่าใช่ครับ
มีบ้างเล็กน้อยอะไร
ครับ
ครับ
อย่างนี้วันนี้เราก็เลยจะรวบรวมรายการเกมโชว์ต่างๆที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายในประเทศไทยมาไว้ที่ล็อกล็อก
โอ
ได้เลยครับ
โอเควันนี้ล็อกล็อกเราคอนเซ็ปต์โคตรเกมโชว์นั่นเองอ่ะมี
้ย
เย้
เกมอะไรบ้างเดี๋ยวไปเล่นกันค่ะ เออและรายการแรกที่เราจะหยิบมาเล่นกันในรายการล็อกๆนะคะ
ครับ
ครับ
นั่นก็คือเวทีทองนั่นเอง
อ
โอเค
อันนี้คือเว่ทีทองทั้งสองคนเคยไปใช่ไหม
า เคยไปครับ
อ่าถือว่าเคยไปแล้วแสดงว่ามี skill อยู่นิดหน่อยอ่า
อ่ะอัน
นิดหน่อย
แล้ว
นั้นก็คือพี่หม่ำ
เออเออ
<laughs> เอาพี่หม่ำสวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวทีมเจนนี่ก็คือจะมีโก้มาเล่นด้วยนั่นเอง
อ่า
เป็นตัวช่วยหรือตัวถ่วง
อ่ะ เป็นตัวเยี่ยม ซึ่งกติกาง่ายมากนะคะเดี๋ยวเราจะมีภาพปริศนาขึ้นมาให้ทายใครรู้คำตอบกดกระดิ่งก่อนแล้วก็ตอบได้เลยโอเคเวทีทองกับเกมภาพปริศนาทั้งคู่พร้อมไหม
ครับ
พร้อมมากครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เฮ้ยมาตรงกลางสิ
อ่ะพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
อ่า
ภาพแรกเริ่มค่ะ
กี่พยางค์ต้องบอกด้วยสิ
นี่ไงไม่ถึง
สามสามพยางค์
ภาพนี้สามพยางค์นะคะ ชี้รถชี้รถ
ฮะ
ทีรถ
ชี้รถอะไรล่ะ ชี้รถอะไรล่ะมีคำอะไรหลุดมาบ้างไหม
เออ ใครทำอะไรอยู่ในภาพบ้าง
แม่
เออ
นี่ไงลูกเจอแล้วภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นดูมาแล้วหลายชั่วโมงในสุดก็พบวันแม่ตามใจแม่สักวันก็แล้วกันพบ
อ่ะฉันบอกใบให้นะคนอิสลามเรียกว่าอะไร
แม่แม่
แม่ภาษาอิสลาม
ม้า ม้าอะไรอะสามพยางค์ม้าอะไรอะ
ไม่รู้ไม่รู้
ม้า
ทำไมน่ารักจังวะ
รถมัน
รถชน
เออแล้วมันทำไมแล้ว
โอ้ยฉันจะมาติชนอ้าวไม่ใช่เหรอ โอ้ยมั่นใจมาก
มีคำว่ามะมีคำว่าชนแล้วเขาทำอะไรเขาคุยกับลูกว่าอะไร
มีคำว่าชน
นี่ไงลูกเจอแล้วเพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหลายชั่วโมง
ไม่เคยรู้สึกโง่ขนาดนี้มาก่อน
เฮ้ย
เขาทำไม
ก็มาทำอะไรเนี่ย
เขาพูดว่าอะไรนี่ไงลูกจะ
ดูเมื่อไหร่
มหาชน โอเคคำตอบที่ถูกต้องคือ
มหาชน
แล้ววันแม่ตามใจแม่สักวันเกี่ยวอะไร
เขาหลอกเราเออเขาหลอกเฉยๆตามใจแม่ไงให้แม่ทำอะไรก็ทำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยยากเลยนะ
นี่นั่งมองหน้าเด็กอย่างเดียวเลยเด็กเดียว
ภาพแรกทีมเจนนี่โก้ได้ไปหนึ่งคะแนนก่อนนะอ่า ภาพที่สองมา
มาค่ะ
โอ้ย ไม่น่าไม่ใช่ ผี
นาคเหรอ
แดคูล่า
ตานีตานี
มีคำว่าตานี
กล้วยตานีปัตตานีปัตตานีปัตตานี
ถูกต้องค่ะ
โอ้ย เฮ้ย
ต่อไปนะคะสามพยางค์เหมือนกันค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มอะไรอ่ะ
ง่ายเลยคำนี้ง่ายเลย
อันนี้ง่ายมาก
สามพยางค์
ใบเธอต้องได้อันเนี้ยดูตามภาพเลยมีอะไรเกิดขึ้น
มีก็อดซิลล่า
ลายประ
มีคำว่าประ
อักษรประฉันตอบค่ะ
อืม
สัตว์สัตว์ประหลาดค่ะ
โห
อ๋อ
นี่ตัวสัตว์อ่ะมันกำลังปะคำว่าหลาดอยู่ไบวินตอนนี้ถามความรู้สึกมันมันยากขนาดไหน
เกมโชว์ไม่เห็นสนุกเลยเกมโชว์ไม่เห็นสนุกเลยเกมโชว์ไม่เห็นสนุกเลย
คำที่สี่มีกี่
อ่าอ่า
สาม
พยางค์
สามพยางค์ค่ะ
พยางค์
สามพยางค์ถ้าพร้อมแล้วมา
โอ้ยอันนี้ง่ายตามตัวเลย
ตามตัวเลย
<laughs> เรามานั่งฝั่งนี้
ตามตัวเลยตามตัวเลย
กันไกลไหมบรรทัด
มีคำว่ากรรไกร
สามพยางค์อะนะ
เอออะไรมันกรรไกร
มันเรียกว่าอะไรอ่ะเข็มหมุดได้
มุม
หุ่นกันไกร
หุ่นไล่กา
ใกล้ละ
มันใกล้ละมันมันมันทำไมอะไรกรรไกร
กรรไกร กรรไกร
มันอะไรอ่ะ
กรรไกรมันอยู่ตรงไหน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กันไกลมันเป็นอะไรอยู่ตอนเนี้ย
เออ
คว่ำ
อนุสาวรีย์เหรอเป็นถ้วยกันไกร
คว่ำ
เป็นโล่กันไกลห่างกันไกล
ไม่ใช่
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรกันไกลอ่ะ
กรรไกรคือส่วนไหนอยู่ตอนเนี้ย
เออแตงไกลมันเป็นอะไร
ส่วนล่างส่วนฐาน ขากันไกลเก่งมากเว้ย
แล้วคือคุณนี่ตอบ <laughs> นี่พอรู้ว่าอุ้ยคำตอบถูกรีบกดเลยรีบกดเลย
กดดีก่อน ส่วนฐาน ขากัน
รอบนี้ไบร์ทวินได้ไปหนึ่งคะแนนเย้ เอองงอ่ะ
อ่ะคำสุดท้ายนะคะมาค่ะสี่พยางค์ค่ะ เขาทำอะไรกันอยู่
ดูได้ดูดีดูได้ดูดี
ถูกต้อง
มันเหมือนเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะเพราะว่ามีเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี
เออก็ถือว่าได้ได้ไปสองคะแนนเลย
อ่า
จบแล้วเหรอ
คะแนนรวมเท่าไหร่อ่ะ
พี่เจนนี่ได้ไปหกค่ะไบรท์วินได้ห้า
โอ้
โอ้ยสูสีสูสี
ย นิดเดียวเองรายการเกมเวทีทองก็คือถือว่าเราชนะไปนิดนึง่
ใช
โอเคและรายการต่อไปที่เราจะหยิบมาเล่นเป็นเกมโชว์นะคะนั่นก็คือรายการเกมจารชน
เออ
ยังไง
เกิดไม่ทันเกมเกมจารชนใช่ไหมเกมจารชนมันจะแบบมีหลายช่วงมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นแบบต้องทายตัวเลขแล้วมันจะมีปืนแป้งคอยยิงคนที่โดนตัวเลขแบบพูดพูดตัวเลขปริศนาใช่แล้วก็มันจะมีอันที่แบบให้ใบ้ได้แค่สามพยางค์ก็แบบเออต้องใบ้อะไรนู่นนี่แต่
ไม่อ่ะ อ่า
เฮ้ยโตมากับทีวีเหรอ
ว่า โตกับทีวีเพราะว่า
พ่อแม่ไม่เลี้ยงเหรอ
พ่อแม่ไม่เลี้ยงพ่อเข้าเวรแม่ก็ขายของ ซึ่งเกมที่เราจะมาให้เล่นนั่นก็คือตัวเลขปริศนานั่นเองศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าจะมีหนึ่งตัวเลขปริศนาใครทายโดนตัวเลขปริศนาก็คือแพ้ไปเลยโอเคให้ใครเริ่มเป็นคนแรกพี่
โอเค
เธอเลย
ไบร์ทพี่วินดิอ่ะ
อ่ะ
เออนี่ฝั่งนี้เลย
กูเหรอ
อ่า
อ่ะ
เออพี่ไบ
อ่า
อ่ะ
ร์ทดีกว่า
บายเริ่มก่อน
ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าตัวเลขนั้นไบร์ทเลือกอะไร
เออ
ห้าสิบฟังเลยเหรอ
อุ้ยตรงกลางเลยเหรอตัดไปเยอะ
อ่ะ
โอ้ยเตรียมยิงเลยเหรอ
เลยนะ
และตัวเลขห้าสิบนะคะมัน น้อยไปค่ะ
เหลือห้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเก้าพี่วินเลือก
ห้าสิบเอ็ดครับ
เอออยากอยู่นานๆเลยเนาะ นี่ไม่รีบเลย
และตัวเลขห้าสิบเอ็ดนะคะมัน มัน มัน น้อยไปค่ะ
ห้าสิบสองถึงเก้าสิบเก้าโก
เดี๋ยวฉันจะตัดไฟตั้งแต่ช่องลม
เออช่องแต่
อะไรนะอะไรนะชอบ
ต้น ต้นลมไม่ใช่ช่องลมต้นลม
เออ เจ็ดสิบห้า
เฮ้ย
แรงมาก
กรีดกรีดละครปะเนี่ย
โหเล็ง
มัน
เอาดี
น้อยไปค่ะ
อ๋อ
เจ็ดสิบหกถึงเก้าสิบเก้าดิฉันเลือกแปดสิบสอง
ยิง
ยัง
และแปดสิบสองมัน
มากไป
มัน มากไปค่ะ มากไปค่ะ
เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดเหรอ
แปดสิบเอ็ดมันมากไปค่ะ
เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบ
กูว่าเจ็ดสิบหก
โดนยิงเลยนะ
เจ็ดสิบแปด
อ่า
เจ็ดสิบแปดนะคะ
ไม่ผมว่าอัน
ถ้ารอดถ้ารอดก็คือเนี่ยโดนแล้ว
เจ็ดสิบแปดนะคะเจ็ดสิบแปดมัน
ถ้าจะเหมือนรอดเหลือเจ็ดหกกับเจ็ดสิบเจ็ด
เออ
มันมันมันน้อยไปค่ะ
อ๋องั้นก็ขึ้น
เหลืออะไรเหลือเจ็ดสิบเก้าเจ็ด
แปดสิบ
เจ็ดสิบเก้าแปดสิบ
สิบเก้ากับแปดสิบโดนหมด
รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย
แป๊บนึงนะถ้าเกิดฉันเลือกแล้วฉันรอดคือสีพี่เจนนี่เลย
ถูกต้อง
ฉีดมึงมั้ง
แปดสิบ
กูไอ้เหี้ยแล้วก็ยิงเลยไม่ให้กูนั่งอะไรเลยแปดสิบก็มันมายิงใส่กูเลย
แต่ตัวเลขปริศนาของตัวเลขอันตรายของเราเจ็ดสิบเก้า
โอ้โห
โอ้ ยเจ็ดสิบเก้านี
เรื่องจริงเรื่องจริง
อ่า
่อีดอคนแพ้จะต้องโดนทำโทษ
เออ
ก็คือให้กระโดดตบสองที
ใช่หรอฉันจำได้ว่ามันต้องกระโดดตบตามเลขที่ทายผิด
ฮะ
แป๊บนึงนะกูเจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าเลยเหรอ
ใช่
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเฮ้ยเหนื่อยไหม
เฮ้ยเหนื่อยไหม
ร้อนอะ
เห็นไหม
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยไม่ขนาดนั้น
อะไรขนาดนั้นน่ะ
เอาเหรอเอา
ก็ แค่เหงื่อเอง
มันมันเกินไปมันกลิ่นอะไรมันใดๆ
โอ้โหพี่โก้พี่โก้ไม่ต้องห่วงครับจริงๆนี่ผมมีนี่มาด้วย
โหพกมาเลยเหรอ
ผมมานี่ครับ Dio Clear Stick นะครับนี่สกัดจากแร่ธรรมชาติด้วยเอาแจกนี่ด้วยอันนี้ก็เหม็น
โอ้โห
อันนี้นี่
เอาเลย
เฮ้ยแค่มี
เราหรือเปล่า
แค่มีเหงื่อ
นะครับ
มีเหงื่อ
อันนี้ใช้ได้ไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้เลยครับเพราะว่านี่ทำมาจากสารสกัดธรรมชาติก็คือคนแพ้ง่ายอย่างผมนี่ก็แพ้ง่ายก็ยังใช้ได้ครับยิ่งใช้ตัวนี้เนี่ยจะออกกำลังกายหรือว่าจะเล่นกีฬาใส่แขนยาวใส่เสื้อหนาอย่างนี้ทั้งวันก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีกลิ่นกายเพราะว่าตัวนี้รับกลิ่นได้ดีมากๆครับ
อืม
ใครซื้อมาให้ใช้อ่ะ
แม่ซื้อมาให้ลองใช้ครับแล้วก็จริงๆอันนี้แม่ชอบเพราะว่าเวลาแม่ซักเสื้อผ้าเนี่ยมันจะไม่มีพวกคราบเหลืองๆติดเหมือนเวลาที่เราใช้แบบที่เป็นแบบโรลออนที่มันจะมีแบบคราบเหลืองอันนี้มันจะไม่มีคราบเหลืองติดเลยก็คือ
อ่า
อืมอืม
ใช้ง่ายซักง่ายสบายมาก
วินปกติก็ใช้อยู่แล้วป่ะ
ใช่ครับใช้อยู่แล้วครับผมการันตีเลยนะครับว่าใช้แล้วเนี่ยไม่ทิ้งพวกคราบสารเคมีที่มันจะทิ้งคราบเหลืองคราบต่างๆ
อืม
อืม
เนี่ยไม่มีแน่นอนครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับออร์แกนิกมากๆเลยครับ
อืม
ครับ
เป็นแบบว่า natural deodorant นะครับจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมไม่มีสารเคมีไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ
อืม
อืม
และมีผลยืนยันจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศเยอรมันด้วยครับ
อื
อืมเธอแล้วมันใช้แล้วมันรักแร้ดำปะ
ม
ไม่ดำครับไม่ดำไม่
ไม่ดำไม่ดำไม่มี
เออ
ทิ้งคราบด้วย
แอลกอฮอล์
เออเออเออ
ใช่
อันนี้คือดีเนาะคือแบบปกติบางทีใช้ตัวอื่นอ่ะแล้วมันก็จะมีพวกสารเคมีตกค้างแล้วมันจะทำให้แบบรักแร้ดำอะไรอย่างนี้เออ
อ่ะ ดำแล้วก็เสื้อเหลือง ครับ
อืม
ตัวนี้ปังอ่ะใช้แล้วแบบ ไม่มีพวกคราบเหลืองติดเสื้อกลิ่นตัวก็ไม่มีแล้วก็เหมาะกับเมืองไทยที่แบบอากาศร้อนมากด้วยอ่ะเออ
อืม ครับ ใช่เพราะเนี่ยใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับพี่เจนนี่เพราะว่าเดียวเคลียร์เนี่ยเขามีให้เลือกหลายสูตรด้วยนะ
อืม ตั้งแต่นี้เลยนะเหมือนลง
ไม่ใช่อ๋ออ๋อยังดีกว่าโทษโทษโทษยัง
ร่างราคะเลยนะอยากขาวเอออยากขาวๆแบบนี้เลยอ่ะเออ
อ่า
เออ
อ่ะใช้ได้เลยปะวะ
ยังครับพี่เจนนี่อันนี้วินให้เก็บไว้ก่อนครับคือจะใช้เนี่ยต้องไปผ่านน้ำก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทาใต้วงแขนของเราครับผม
อ่า อ่า
ชุ่มแล้ว
ชุ่มแล้วก็คือทาได้เลย
แล้วมัน เออมันมีน้ำอยู่แล้วเออมันถือว่าผ่านได้
ทาได้เลย
เธอง่ายสุดอ่ะอาบน้ำเสร็จเธอก็ทา
อยู่ อ่า
ใช่ใช่อย่างผมอ่ะผมก็
เลย
ใช่
ไม่ได้แบบเอาไปผ่านน้ำผมอาบน้ำเสร็จก็คือใช้เลย
เออ
อืม
ก็คือในขณะที่ตัวยัง
แล้วก็ปล่อยให้แห้ง
ตัวยัง
ใช่
เปียกๆอยู่อย่างนี้
เปียก
ใช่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 
ใช่ไหมโอเคอะไปไปอาบน้ำไปเฮ้ยไม่ใช่ไปเล่นเกมกันต่อนะโอเคไปโอเคแล้วตัวอักษรปริศนาของเรานะคะวางอยู่ตรงนี้แล้วนี่เดี๋ยวเราจะให้หยิบตัวอักษรขึ้นมานะ
อ่า
ครับ
คะแล้วก็บอกคำที่อยู่ในหมวดที่เป็นโจทย์ของเรา
อืม
ซึ่งหมวดแรกก็คือหมวด
จังหวัด
ฝั่งไหนก่อน
อ่าให้เริ่มฝั่งเราก่อนละกัน
ฝั่งคนเดี๋ยวฝั่งพระนครเราก่อนนะ
อ่ะ
ได้จ้ะ
ครับ
โอเค
โอเคพร้อมแล้วเริ่ม
กรุงเทพมหานคร
ขอนแก่น
สระบุรี
ยะลา
อุ้ย
นนทบุรี
ภูเก็ต
อำนาจเจริญ
อ๋อระยองครับ
บุรีรัมย์
อืม
หนึ่งสอง
พะเยาครับ
หนึ่งสองสาม
ชัยภูมิ
หนึ่ง
ตราด
สอง
ตราด
อุ้ยแล้วกูละกูแล้วกูแล้ว
หนึ่ง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
สอง สาม
จันทบุรี
อุ้ยอุ้ย
หนึ่ง
ฉะเชิงเทรา
อุ้ย
หนึ่ง
โอ้แง่
สองสามสี่ห้า
อะไรล่ะ
เออ
อันนี้ต้องวางข้างล่างเพราะฉันจำไม่ได้อะ
ประจวบคีรีขันธ์
มึงละอ่ะ
ตาใครไม่รู้แล้วตอนนี้
เลย
มหาสารคาม
หนึ่งสองสามจบบทนี้ค่ะเกมแรก
โอ้ยจบแล้วเหรอ
จะรอ
ฝั่งนู้นชนะค่ะ
จบแล้วเหรอครับ เย
เอ
โอ้
๊
ไป้อีกหมวดหนึ่ง
ย เนี่ยห้องสอนห้องสอน
เออ
ห้องสอนด้วย
เอาต่อ
แม่ห้องสอน
เออ
แม่ไม่อยู่
อีกสักหมวดหนึ่งแล้วกันนะ
อีกหมวดหนึ่งถ้าเกิดทีมนี้ชนะก็คือชนะเกมนี้ไปเลย
เอา
แต่ถ้าไม่ชนะต้องหมดที่สาม
โอเค
ใช่
ได้ครับ
หมวดต่อไปนะคะของใช้ในห้องน้ำทีมคุณไบร์ทเริ่มก่อนนะคะไปค่ะ
ขอบ
ลูกบอล
อ่ะอ่ะอ่ะ
ผมใช้รอในอ่างอาบน้ำ
ของใช้ในห้องน้ำคืออะไรวะเร็วตะเราตะเรา
ตาใครอ่ะตากูเหรอตา อะไรย่ะเดี๋ยวก่อน
สาม
จาน
จ
สี่
จานจาน
าน รองแก้ว
เออ
เออ
หนึ่ง
แปรงสีฟัน
วุ้ย
สอง
อะไรอ่ะ
เอ้ย
สาม
อีบ้าสบู่มีอะไรบ้างวะ
สี่
อ่ะ
ห้า
อักอักอักเฮ้ย
สบู่
เออ
โอ๊ย
หนึ่งสองสาม
เร็ว
ตะหลิวตะหลิวตะหลิว
เอาไปทำอะไร
ไม่มี
เอาไปทำอะไร
อะไรนะ
อ่ะไปเรา
อ่ะพี่
ใครตาใคร
เออตามอยู่
อ่างอาบน้ำเฮ้ย
โอ้ ยมันอยู่ตรงหน้าเราเลยอ่ะฝักบัว
ชุดอาบน้ำ
หนึ่ง สอง
นี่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 
ฟันฟัน
ฟัน
ฟันปลอม
ได้มี
ได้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 
มี
ได้เห
ได้
เออ
รอ
ได้ได้
ได้ได้
ได้
รีเทนเนอร์
อ่ะ
ไว้
ได้ได้ได้
ไม้ม็อบ
อ่าน้ำยาบ้วนปาก
อุ้ย
เออนี่มันเก่งจังวะ
เออนี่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 ยาสระ
ไปหนึ่ง
อ่ะ
ผม
เออ
เออ
หวี
เออ
อุ้ย
เออ
แวกแวก
ชาบูชาบู
มันน่ารักไป
ยี่ห้ออะไรวะ อ่ะโถส้วม
โอ้ย
เฮ้ย
แพ้แล้วค่ะ
อ่ะแพ้แล้วครับ
มันก็ต้องอยู่ในห้องน้ำป้าเวลาเราแก้ผ้าหมดเออมันก็ต้องเห็นอยู่เนี่ย
เออเออก็ถูกปะ
เราเอาเข้าไปใช้ในห้องน้ำเลยเหรอ
เพราะเรา ไม่ใช่เพราะเราอยู่ในห้องน้ำเราจะแก้ผ้าเราก็จะเห็นไงแต่พอเรา
เออ
อ๋อ
เราใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วเราออกจากห้องน้ำเราก็จะไม่เห็นก็แสดงว่าก็จะอยู่แต่ในห้องน้ำอ่าโอเค เกมนี้ถือว่าไบร์ทวินชนะไป อ่าทีมเราเจนนี่โก้ก็คือเป็นเจ้าแห่งเวทีทองทีมไบร์ทวินก็คือเป็นเจ้าแห่ง
ฮอลลีวูดเกมไนท์
บอลิวูดเกมไนท์โอเค
บอลิวูดเกมไนท์
โอเค และรายการโชว์ย้อนไปสมัยแบบยุคแบบ เก้าสิบ สองพัน เลยกับรายการ
อ่า
Juice Box Game เกิดทันปะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเลยแต่เหมือนเคยเห็นรายการที่เขาเหมือนแบบร้องคาราโอเกะแล้วมันจะบู๊ไปแล้วต้องถ่ายเพลงอะไร
ไม่ทันค่ะ
อ่า
เงี้ยใช่ไหมอย่างนั้นปะ
อืม
อันนี้คือ Juice Box Game คือต้นตำรับของรายการเกี่ยวกับเพลงเลยสนุกสนานวันนี้ง่ายมากนะคะ
อ๋อโอเค
เราจะให้ทายคำที่หายไปในเพลงนะคะ ซึ่งเราจะมีเพลงเปิดให้ทั้งสองทีมฟังนะคะ แล้วทีมไหนรู้ว่าคำที่หายไปในเพลงนั้นคือคำว่าอะไรก็กดกระดิ่งแล้วก็ตอบได้เลย พร้อมแล้วเพลงแรกมาค่ะ
อ๋อไม่ใช่
ยังอีก
บายเวน
ก็ฉันมีเธอมานานเกินไป
กับ
เพลงแรกไบร์ทวินได้คะแนนไปก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวเรา
ถ้าไม่ถ้าเพลงยังไม่ได้กูก็ไม่รู้ว่า
แล้วเดี๋ยวเราเก็บลิขสิทธิ์ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามพี่ถามมาเออไป
พร้อมนะคะ
ค่ะ
มาค่ะ
<laughs>
มีจริงใช่ไหมครับ
มาเพลงต่อไป
สิบพยางค์นะคะ
อ่า โห
นั่งเลย
เก่ามาก อ่ะต้องเราแล้วเฮ้ยพี่ตอบได้
อ่ะร้องเลยร้องเต้นด้วย
เธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรด ตอนเด็กๆฟังอยู่
แป๊บนึงนะ
จริงเหรอ
คือไม่ได้เซอร์ไพรส์ที่ลองได้ด้วยเซอร์ไพรส์ที่เต้นด้วย
เธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรด
อ้าวไบร์ทวินได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
ต่อนะคะเพลงต่อไปมีทั้งหมดเก้าพยางค์ค่ะ อ๋อสิบ
อ่าอีกก่อนนะคะ
แป๊บนึงขอโทษ
นี่มันรายการอะไรวะเนี่ย
อีกอีกคนเปิดกับโปรดิวเซอร์ก็คือ ทะเลาะกันอยู่ว่าสิบหรือเก้าพยางค์สาม
ทำไมมันโจ๊กขึ้นนะ
ยังอีกเหรอ
รักเพราะว่าไม่จนมีสตางค์ให้จ่ายครับ
ไม่แล้วเรากดเรามือเราไม่เอื้อไปกดหน่อยไง
ก็กูทวนคำอยู่เผื่อนึกไม่ออกเข้าใจไหมกูทวนเออรักว่าว่าไม่จน
เออ แล้วแล้วคนนี้สุดตื่นเขายังไม่จบเขากดแล้วอ่ะ
เออเขาก็มั่นใจไงเขาเป็นนักร้องเราเป็นนักเต้นอีดอกเราเป็นแดนเซอร์
เออทำไมไม่เอาเพลงแบบเพลงนี้เต้นยังไงอย่างเงี้ยดอกทำไมเป็นโจทย์อย่างนี้บ้างอ่ะ
เออ เออ แค่นึงขอโทษ
นี่มันรายการอะไรวะเนี่ย
หกพยางค์นะคะเริ่มค่ะหกพยางค์
ค่ะ
เตรียมกดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไปครับ กำลังจะยื่นไปให้แล้วเอ้ามันก็ต้องกดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่โทษทีครับ
เอ้ย เออชนะไปเลยไหมล่ะ
เออเอออีดา
เพลงสุดท้ายนะคะมาค่ะ
เอาให้สุดท้ายพี่เจนนี่บ้าง
เออยังต้องแข่งอีกเหรอสุดท้ายอ่ะเอออีดา
ให้พี่เจนนี่บ้าง
แต่ดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
ไม่ต้องมาเขินฉันพูด
เออ
เขาสี่พยางค์
จริงๆ
ไม่ต้องมาเขิน
ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ
เย้
เออไม่ต้องมาเขินไงเอ
เออ
อ
เขินไหมไม่เขินเนาะ
เขินเขิน แม่เนี่ยอีกแล้วลูกแม่เนี่ยมันอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะโอเคสรุปเกมนี้ก็คือไบร์ทวินชนะไปอย่างถล่มทลาย
เย้
โอเควันนี้สนุกมากเลย
เย้ เออโห
โหอะไรหรอ
สนุกจริง
ไม่อยากไปเลยอยากอยากเออเมาส์มอยแล้วเล่นเกมต่ออ่ะกินกาแฟไหมเดี๋ยวทำให้กิน เดี๋ยวทำให้กินเลยเดี๋ยวชงเป็นแบบโบราณเลยอย่างงี้เออ
เออ ชงเลย
ไม่ใช่หรอ
นี่มีเบอร์รี่ด้วยเดี๋ยวผมเอาไปปั่นกับไอศครีมแล้วกัน เอาไป
กินได้เลยรับรองว่า
เออกินได้เลย
ไม่มีกลิ่นเหงื่อสดชื่น
กระจ่างใส
เออ
ใครมีแผลเป็นมาเร็วบ้านหางจระเข้ทาหนึ่ง โอ้ยแต่แล้ววันนี้สนุกอ่ะเออขอบคุณไบร์ทวินนะ
สนุกเหมือนกันครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณขอบคุณทั้งสองคนวันนี้ที่มาร่วมเล่นเกมกันที่บ้านฉันนะคะ
ครับ
ชนะ
น้องดูไม่ร้อนน่ะแต่กูก็คือ
ใช่ ร้อนสุด
เออ
ตัวมันแผลบแล้ว
เฮ้ยก็มันเป็นอิ่มน้ำ
เพื่อทุกวงแขนที่อ่อนโยน
แต่มีพลัง
นี่
อย่าลืมกลับมาล็อกล็อกกันใหม่นะคะ อี พี ต่อไปเราจะทำอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ วันนี้อย่าลืมอยากให้ไปวินมาอีกก็ยังไง
จริงเราต้องมาแก้มือแม่
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแต่ยอมจริงถ้าเกิดเป็นแบบเพลงนี้เต้นยังไงอะยอมแพ้เลย
เพราะนี่เขาสายเต้น
อ้าวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเพลงนี้ให้เต้นเดี๋ยวเปิดเพลงนี้ให้เต้น
ห้าหก เอออ่าไหนลองเต้นดู
ยังซอก
อ้าว
อ่า
อ้าวอ้าวอ้าว
แล้วทำไมกูเต้นหน้านี่แล้วเหมือนหนังลุงเหมือนกันนะ เอ๊ะทำไมโอนี้มันเต้นแล้วน่ารักวะ
ล็อกล็อก